ออกกำลังกายลดหน้าท้องสักหน่อย รู้สึกว่าพุงจะเยอะแล้วช่วงนี้ต้องออกกำลังกายบ่อยๆ นั่นแน่ คุณแม่กำลังออกกำลังกายอยู่เลยทุกคน เฮ้ย ไม่มีอะไรเล่นเลยวันนี้ โอ้โห ดูสิทุกคน คุณพ่อเยอะมากเลย มีตั้งสี่คน อ๋อ นึกอะไรออกแล้วทุกคน เราไปหลอกล่อให้คุณพ่อวิ่งไล่จับเราดีกว่า ฮ่าฮ่า มาเลยคุณพ่อ หนูไม่กลัวหรอก เราไปหลอกล่อให้คุณพ่อมาจับเราดีกว่าทุกคน มาดูว่าคุณพ่อจะจับเราได้ไหม และเราจะหนีคุณพ่อพ้นหรือเปล่า เพราะคุณพ่อมีเยอะเสียเหลือเกิน มาเลย ฮ่าฮ่า อยู่ตรงนี้เลยเนาะ อยู่ตรงนี้เลยเนาะ ตามมาเลยคุณพ่อ ตามมาเลย ตามมาเลย ตามมาสิ โอ้โห วิ่งตามสองคนเลยทุกคน วิ่ง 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 อยู่ตรงนี้เลย อยู่ตรงนี้เลย แน่จริงก็จับให้ได้สิคุณพ่อ ตามมาเลย โอ้โห คุณพ่อวิ่งตามไม่หยุดเลยทุกคน ทั้งสองคนเลย ฮ่าฮ่า จับหนูไม่ได้หรอก คุณพ่อหยุดไล่แล้วคนหนึ่ง ถ้าจะเหนื่อย แล้วเรามาหาคุณพ่ออีกคนหนึ่งแล้วกัน มาเลย หยุดเดี๋ยวนี้เลย มาให้จับซะดีๆ แน่จริงก็ตามมาจับสิคุณพ่อ ตามหนูให้ทันสิ ว้าย ใกล้จะถึงตัวแล้ว ช่วยด้วย ช่วยด้วย คุณแม่ คุณแม่ คุณแม่ช่วยหนูด้วย คุณแม่ ว้าย อะไรวะนี่ ขอโทษนะคุณแม่